สวัสดีครับ สวัสดี FC บังแงะจากทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel Fanpage Facebook นะครับ แล้วก็จากช่องทาง TikTok นะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันในวันอังคารที่ 9 มกราคม 2567 นะครับ ก่อนอื่นครับก็ต้องขอฝาก FC ทุกท่านครับ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ ช่วงนี้อาการไข้หวัดนะครับ เป็นกันบ่อยนะครับ ติดกันง่ายนะครับ ก็ต้องฝากทุกท่านนะครับ ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ผมเองก็เริ่มมีอาการเป็นหวัดนะครับ ก็รอดูการว่าคืนนี้จะมีไข้ไหม ถ้ามีก็ต้องไปหาหมอนะครับ เพื่อรักษาต่อไปนะครับ เรามาดูเรื่องฟุตบอลกันก่อนนะครับ วันนี้มีฟุตบอลเตะกันนะครับ ในรายการฟุตบอลถ้วยนะครับ ก็หลายลีกนะครับ ส่วนฟุตบอลลีกก็มีตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับ แล้วมีพวกสกอตแลนด์ มีพวกไอร์แลนด์เหนือนะครับ วันนี้ผมคัดมาให้5คู่เช่นเคยนะครับ คู่แรกครับ เราไปกันที่ฟุตบอลอังกฤษลีกครับกัน วันนี้ครับมิดเดิลสโบรนะครับจะเปิดบ้านพบกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีคู่นี้เริ่มเตะกันเวลา 3:00 ตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ Head to Head คู่นี้เจอมา 4 นัดหลังสุดนะครับเชลซีชนะรวดทั้ง 4 ครั้งนะครับส่วนผลงาน6นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างมิดเดิลสโบรนะครับชนะ 3 แพ้ 3 ครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับแอสตันวิลล่าไป1-0 ส่วนเชลซีทีมเยือนครับผลงาน 6 นัดล่าสุดนะครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะเปรสตันไปในฟุตบอลในรายการ FA คัพนะครับ4-0 วิเคราะห์บอลคู่นี้ครับเชลซีมาเยือนก็จริงแต่เป็นต่อเยอะนะครับ มีทีเด็ดทั้งแจ็คสันทั้งโคลพาลเมอร์นี่ครับ ผมมองว่าคู่นี้แฮนดิแคปแบกมาเม็ดเดียวนะครับผมมองว่าเชลซียิงทะลุแน่นอนนะครับคู่นี้ผมชอบเชลซีครับไม่หวั่นไหวแน่นอนครับจัดไป 3-0 นะครับเชลซีคืนนี้ คู่ที่2ครับ ไปที่ฟุตบอลอิตาลีโคปานะครับวันนี้ฟิออเรนติน่าจะเปิดบ้านพบกับโบโลญญ่านะครับคู่นี้เริ่มเตะเวลา 3:00 ตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ Head to Head คู่นี้เจอกันมานะครับ5นัดหลังสุดโบโลญญ่าชนะ2ครั้งฟิออเรนติน่าชนะ3ครั้ง ส่วนฟอร์ม6นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอย่างฟิออเรนติน่าครับชนะ3เสมอ2แพ้1นะครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้กับซาซูโล1-0ส่วนโบโลญญ่าครับ6นัดหลังสุดชนะ3เสมอ2แพ้1เช่นกันนะครับ นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอเจนัว1-1วิเคราะห์ฟอร์มนะครับฟิออเรนติน่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านนะครับได้แกร่งนะครับ5นัดหลังสุดครับฟิออไม่แพ้ใครนะครับชนะ4เสมอ1ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับสถิติในบ้านของฟิออเรนติน่านะครับ ส่วนทีมเยือนอย่างโบโลญญ่านะครับสถิติในการออกไปเยือนนะครับชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับวันนี้ฟิออเป็นต่อที่ครึ่งเมตรผมมองว่าฟิออชนะแน่นอนคู่นี้วางฟิออเรนติน่าใสๆนะครับ คู่ที่3ครับ ไปกันที่ฟุตบอลโปรตุเกสครับกันนะครับวันนี้ สปอร์ติ้ง ลิสบอนนะครับทีมจ่าฝูงของตารางซุปเปอร์ลีกาโปรตุเกสนะครับจะเปิดบ้านพบกับเดปอร์ติโวเทอร์ทอนเดล่านะครับคู่นี้เริ่มแต่เวลา 01:45 น.นะครับ Head to Head ครับคู่นี้เจอมา5นัดหลังสุดครับสปอร์ติ้ง ลิสบอนชนะรวดทั้ง5ครั้งนะครับส่วนผลงาน6นัดหลังสุดของเจ้าบ้านลิสบอนนะครับ ชนะ5แพ้1นะครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะเอสโตริลไปในศึกซุปเปอร์ลีกา5-1ส่วนทอนเดล่าครับทีมเยือนครับ6นัดหลังสุดครับชนะ2เสมอ2แพ้2นะครับนัดล่าสุดก็บุกไปเสมอกับนาซิยองนาน1-1นะครับ วิเคราะห์บอลคู่นี้ครับลิสบอนนะครับ สถิติในการเล่นเกมเหย้าครับ5นัดหลังสุดคือชนะรวดนะครับแล้วยิงกระจายยิงทะลุทุกนัดนะครับแต่ว่าวันนี้ครับ ทอนเดล่านะครับมาเยือนไม่ใช่งานง่ายนะครับเพราะผมดูจากสถิติที่เจอมาครับยิงไม่เคยขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านลิสบอนหรือว่าบ้านทอนเดล่านะครับสปอร์ติ้งลิสบอนจะยิงสกอร์นะครับห่างไม่เกิน2เมตรนะครับคู่นี้ ลิสบอนเปิดมา2ลูกกว่านะครับคู่นี้ผมเชียร์ทอนเดล่าครับและวางให้ทอนเดล่าเป็นทีเด็ดประจำวันนะครับวันนี้ชอบทอนเดล่ามากนะครับ คู่ที่4ครับเราไปกันที่ฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกกันนะครับวันนี้ครับเพนดิคสปอร์นะครับจะเปิดบ้านพบกับอันตาลยาสปอร์นะครับคู่นี้เริ่มเตะเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ Head to Head ครับคู่นี้เจอมา2นัดหลังสุดนะครับเสมอกัน1ครั้งและอันตัลย่าสปอร์ชนะ1ครั้งนะครับส่วนฟอร์ม6นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับเพนดิคสปอร์ครับ ชนะ0นะครับเสมอ2แพ้4นะครับฟอร์มตอนนี้ ไม่ดีเลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างเพนดิคสปอร์นะครับส่วนทีมเยือนอย่างอันตัลย่าสปอร์นะครับ6นัดหลังสุดครับชนะ2เสมอ3แพ้1นะครับ นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาเสมอกับอารัญญาสปอร์ไป0-0นะครับ คู่นี้ครับอันดับตารางคะแนนนะครับอันตัลย่าสปอร์อยู่อันดับ9นะครับแข่ง18ชนะ6เสมอ7แพ้5มี25แต้มนะครับ ส่วนเจ้าบ้านครับเพนดิคสปอร์ครับอยู่อันดับที่19ของตารางคะแนนนะครับแข่ง18ชนะ3เสมอ6และแพ้ถึง9ครับมี15แต้ม วิเคราะห์บอลคู่นี้ครับผมมองว่าวันนี้อันตัลย่าสปอร์มานะครับ ได้เปรียบนะครับคือผู้เล่นนะครับไม่มีปัญหาในการจัดทีมนะครับอยู่กันครบส่วนเพนดิคสปอร์นะครับฟอร์มก็ถอยลงคลองเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับไม่มีแบบว่าดีขึ้นเลยนะครับฟอร์มโคม่านะครับ กับเพนดิคที่เปิดมาให้อันตัลย่าสปอร์เป็นต่อที่ปอปาตากลมคู่นี้ใส่อันตัลย่าสปอร์ไปครับผมว่าไม่แพ้ลุ้นเสียครึ่งกับกินเต็มครับและให้อันตัลย่าสปอร์เป็นทีเด็ดประจำวันตัวที่2ของวันนี้นะครับ คู่ที่5ครับ ริเชสปอร์นะครับจะเปิดบ้านพบกับเบซิคตัสคู่นี้เริ่มเตะเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ Head to Head ครับคู่นี้เจอมานะครับ5นัดหลังสุดนะครับเบซิคตัสชนะ4ครั้งเสมอกัน1ครั้งนะครับริเชสปอร์ยังไม่ชนะเบซิคตัสเลยนะครับ แต่เรามาดูฟอร์มปัจจุบันกันก่อนดีกว่านะครับริเชสปอร์ครับเจ้าบ้านครับฟอร์มปัจจุบัน6นัดหลังสุดชนะ3เสมอ3ไม่แพ้ใครนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเบซิคตัสนะครับ6นัดหลังสุดครับชนะ2เสมอ1แพ้3นะครับ อันดับตารางคะแนนในตอนนี้นะครับ เจ้าบ้านครับริเซสปอร์นะครับอยู่อันดับที่6ของตารางคะแนนแข่ง18นัดชนะ8เสมอ5แพ้5มี29แต้ม ส่วนเบซิคตัสครับทีมเยือนครับ อยู่อันดับ5ของตารางนะครับแข่ง18ชนะ9เสมอ2แพ้7นะครับมี29แต้มมี29แต้มนะครับแต้มเท่ากันกับเจ้าบ้านริเซสปอร์นะครับ คู่นี้ผมมองว่าริเซสปอร์นะครับช่วงหลังมาแพ้ยากนะครับ ยามเล่นในบ้านนะครับสถิติดีมากครับเล่นในบ้านมา5นัดนะครับ ชนะ4แพ้1นะครับแล้วก็แพ้ให้กับกาลาแค่ 1-0 ย้อนไปเมื่อวันที่28ตุลาคม2566นะครับ ส่วนเบซิคตัสนะครับเกมเยือนก็ทำได้ดีนะครับชนะ4เสมอ1นะครับก็เกมเยือนเป็นจุดขายของเบซิคตัสนะครับคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาที่เมื่อนะครับ คู่นี้ผมชอบเบซิคตัสนะครับคู่นี้ให้เบซิคตัสเป็นทีเด็ดประจำวันวันนี้ตัวที่3นี่ครับ ผมทวนครับฟุตบอล5คู่ในค่ำคืนนี้ครับคู่แรกนะครับ โบโรมิดเดิ่ลสโบรห์นะครับจะเปิดบ้านพบกับเชลซีคู่นี้เชลซี มาเยือนครับกับราคาที่1เมตรคู่นี้ผมชอบเชลซีครับยังไงก็ทะลุ คู่ที่2ครับโคปาอิตาลีนะครับฟิออเรนติน่าพบโบโลญญ่าคู่นี้ฟิออเรนติน่านะครับเล่นในรังโคตรโหดนะครับกับแฮนดิแคปที่เปิดมาแค่ครึ่งเมตรคู่นี้ผมวางฟิออเรนติน่า คู่ที่3ครับสปอร์ติ้ง ลิสบอนเจอกับทอนเดล่านะครับคู่นี้สปอร์ติ้ง ลิสบอนนะครับเปิดบ้านเป็นต่อที่2เมตรกว่าผมว่าแพงไปนะครับเพราะเจอกันมานะครับ5นัดหลังสุดนะครับ ลิสบอนยิงไม่เคยขาดนะครับผลต่างแค่2ลูกนะครับคู่นี้ผมมองว่า ลุ้นนะครับลุ้นกินครึ่งกับกินเต็มนะครับวางทอนเดล่านะครับ คู่ที่4ครับ เพนดิคสปอร์ครับทีมรองบ๊วยของตารางพบอันตัลย่าสปอร์ครับทีมอันดับ9ของตารางคู่นี้อันตัลย่าสปอร์ครับดูดีกว่าเยอะนะครับ ผมมองว่ากับแฮนดิแคปที่แบกมาแค่ปอปาตากลมยังไงก็อยู่ที่อันตัลย่าสปอร์ได้นะครับผมว่าเสียครึ่งกับกินเต็มนะครับไม่เสียเต็มแน่นอนนะครับ คู่ที่5ครับริเชสปอร์พบเบซิคตัสครับคู่นี้นะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับอันดับตารางคะแนนต่างกันแค่1นะครับคู่นี้ผมมองว่าเบซิคตัสโชคโชนกว่านะครับและ ผู้เล่นนะครับก็ยังดูดีกว่าริเซสปอร์นะครับคู่นี้ผมวางเบซิคตัสมาเยือนแล้วก็ให้ชนะด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม VIP รับทีเด็ดบอลทุกวันนะครับก็แอดได้ที่ @tdedball หรือ @tdedball88 นะครับอย่าลืมใส่88กับใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไว้พบผมได้ในคลิปหน้ากราบสวัสดีครับ